ทำไมคนเราถึงต้องทำบุญ ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจะได้รับบุญกุศลที่ทำหรือไม่ อันนี้ทำไมคนเราจึงต้องทำบุญกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ คือผู้ล่วงลับเนี่ยเขามีบุญคุณต่อเรา เช่นพ่อแม่ที่เขาเคย มีบุญคุณต่อเราเคยอุ้มชูเราเคยเลี้ยงดูเราอะไรต่ออะไร เราก็เป็นผู้ที่มีกตัญญูกตเวที กตัญญูคือผู้รู้คุณ ของผู้ที่มีคุณต่อเรากตเวทีก็คือการตอบแทนผู้มีคุณต่อเรา ตอนนี้ไอการที่เราจะตอบแทน โดยการให้ข้าวให้น้ำโดยการช่วยเหลือโดยการโดยการรับภาระต่างๆนานา ให้สิ่งของให้วัตถุต่างๆอันนี้มันอยู่ในฐานะของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าเขาหมดชีวิตไปแล้ว เราจะไปให้ข้าวให้น้ำหรือไปช่วยกิจการงานแบ่งแบ่งเบาภาระอะไรอะไรต่างๆนั้นมันเหลือวิสัยที่เราจะทำได้ สิ่งที่เราจะทำได้ ก็คือการทำบุญทำคุณคุณงามความดีบุญก็คือความดีนั่น การทำบุญหรือการทำความดีมันก็ยกชูให้เราให้เราเป็นสุข ให้เราได้ ให้เรามีความเจริญ ให้เราเป็นเป็นผู้มีความสุข เนี่ยพอเราทำปุ๊บใจของเราก็มีความสุขเราระลึกถึงบุญกุศลทั้งหลายที่เราทำใจของเราก็ร่มเย็นเป็นสุข เมื่อเราอุทิศบุญกุศล คือเรายกผู้นั้นมาเป็นเหตุ ถึงการสร้างบุญอันนี้ บุคคลผู้นั้นเขารู้ด้วยญาณวิถีใด ว่าแม้เขาตายจากไปแล้วเราก็ยังระลึกถึงเขาด้วยการทำความดีคุณงามความดี เขารู้เข้าเขาก็ย่อมมีความภูมิอกภูมิใจมีความปลื้มปิติเป็นสุขอันหนึ่ง นี่แหละการอุทิศบุญ เหมือนกับว่า พ่อแม่ของเราเนี่ย จะไปอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างอะไรต่ออะไรก็ตาม เราผู้เป็นลูก เราระลึกถึงพ่อแม่เราเออพ่อแม่เราไปอยู่นู่นนี่พ่อแม่เราก็เคยสอนเราเคยมีบุญคุณต่อเราเคยสอนเราให้ทำดีอะไรต่ออะไรเราระลึกถึงพ่อแม่เราเราพยายามที่ทำความดี พยายามที่สร้างเนื้อสร้างตัวของเรา นะด้วยระลึกถึงพ่อแม่พ่อแม่เรารู้ด้วยด้วยด้วยเหตุอะไรก็ตามว่าเรายังระลึกถึงพ่อแม่อยู่แล้วเราก็พยายามที่จะทำคุณงามความดี ตามที่พ่อแม่เราสอนตามที่พ่อแม่เราต้องการพ่อแม่รู้เข้าพ่อแม่จะเป็นสุขใจไหม พ่อแม่ก็ย่อมเป็นสุข เนี่ยการอุทิศบุญกุศลเป็นอย่างนั้น คือการอุทิศบุญกุศลเนี่ย มันบุคคลที่หมดชีวิตไปแล้วเนี่ย มันเหลือวิสัยที่จะให้ข้าวให้น้ำสิ่งที่จะได้ก็คืออาศัยบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง หล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจหรือถ้าหากเขาไปตกไปเกิดอยู่ในภพภูมิที่ต่ำคือเปรตพวกเปรตอสุรกาย ต้องการบุญเนี่ยเป็นเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเป็นเครื่องอาศัย พอผ่อนคลายความทุกข์ความเร่าร้อนต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นให้เบาบางลงไปได้เมื่อเราอุทิศบุญ ไปเนี่ยบุญนั้นมันก็สามารถที่ไปบรรเทาความทุกข์ เดือดร้อนบีบคั้นอันนั้นให้เบาบางลงไปได้แต่ถ้าไม่มีใครอุทิศบุญกุศลเลยเขาก็ได้รับความทุกข์ความหิวโหยบีบคั้นของเขาอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละเพราะภพชาติเปรตอสุรกายเป็นอย่างนั้น ต้องอาศัยบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง แต่ถ้าไม่มีผู้อุทิศบุญไปเขาก็ไม่มีเครื่องหล่อเลี้ยงเขาก็ได้รับความทุกข์บีบคั้นอยู่ ยิ่งยิ่งขึ้นไปตอนนั้นเอง นะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นนี่แหละเหตุผลที่เราอุทิศบุญสร้างบุญอุทิศบุญกัน เพราะเราไม่รู้ว่าภพชาติมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร